สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะอ๋อ เดี๋ยว ขอเช็คเสียงแป๊บหนึ่งนะครับ ว่ามันใช้ได้ไหม ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมา ออกแบบเสื้อกีฬากันเล่นๆนะครับ ไม่ได้ทำวันนี้นะครับก็จะมา ออกแบบเสื้อกีฬากันเล่นๆนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ว่าจะออกแบบสักหนึ่งลายนะครับ มัน ใกล้ช่วงเขาเรียกว่าอะไร ใกล้ช่วงบอล ยูโรแล้วนะครับ ใกล้ช่วงบอลยูโรแล้วก็เลยจะ มาออกแบบเสื้อกีฬานิดนึงนะครับ โดยผมจะใช้ เหมือนเดิมนะครับ ใช้ โปรแกรมออกแบบก็คือโปรแกรม Ai นะครับ หรือว่า Illustrator นะครับ แล้วก็ เป็น Photoshop นะครับ ในการขึ้น Mock up นะครับ นี่ เป็น Photoshop ในการขึ้น Mock up ใครเข้ามาแล้ว ใครเข้ามาดูย้อนหลังก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจกันเยอะๆนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำช่องนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น Mock up นะครับ ผม ใช้ Mock up ของเว็บนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู เดี๋ยวนะ นี่ ผมใช้ Mock up ของเว็บนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไปได้เลย เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ เดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับ น่าจะผมได้แปะลิงก์ยัง เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าผมได้แปะลิงก์ยัง โอเค มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถกด ผ่าน คลิกลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ก็อยากได้ Mock up ไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับ อันนี้ผมพิมพ์คำว่า Sport Football นะครับ อันนี้มันจะเป็นทั้งคอวีคอกลมนะครับ คอปก มีทั้งกางเกงถุงเท้า ก็มีนะครับ เป็นหน้าหลังแขนยาว Mock up เยอะมากนะครับ โอเค มาลุยกันต่อ ผมใช้ Mock up ตัวนี้ ผมจะทำให้ดูด้วยนะครับว่า Mock up นี้มันใช้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาออกแบบลายเสื้อก่อนนะครับ ใน Photoshop นะครับ เอ้ย ใน Ai พูดผิด นี้ผมว่าจะทำลายเสื้อออกแนวแบบ เยอรมันนิดนึงนะ ผมอยากได้เสื้อแบบเยอรมันนิดนึง แถบสีดำ นี้จะเป็นลายเสื้อนะครับ Copy เอ๊ะ อยากได้ตรงนี้สีดำ นี่ อยากได้ตรงที่เป็นอันนี้สีดำ มันจะเป็นลายไหนเนี่ย ชึบ ชึบ ตรงนี้เหรอ ใหญ่ไป ทำเสื้อขาวดำ มีคน เดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่ามันเยอรมันตรงไหนเนี่ย เจ้าภาพยูโรนะครับ นี่ ได้ลายเสื้อแล้วนะครับ กดกรุ๊ป นี่ได้ลายเสื้อแล้ว จากนั้นนะครับ จากนั้นผมก็จะมาวาง โล่ไว้ตรงนี้ อันนี้วางคร่าวๆก่อนนะครับ ให้พอเห็นรูปแบบ นี่ใส่เป็นโลโก้ ฝั่งหนึ่ง โลโก้ทางนี้ แล้วก็ใส่สปอนเซอร์แบบนี้ พอมองภาพออกไหมครับ ปึ๊บ กด Copy Copy มาเป็นด้านหลัง เอาไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นแขนซ้ายแขนขวานะครับ แขนผมจะเอาเป็น สีขาว แถบ ดำ นี่ดูซิมันจะเป็นยังไง นี่นะครับ จากนั้น เราได้แบบเสื้อคร่าวๆแล้วเราก็จะไปวาง Mock up ตรงนี้นะครับ อันดับแรกก็คือ เราเข้ามาตรงนี้ก่อน เรามาดูตรง layer ที่เป็น smart ตรงนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่า body layer body มันจะมี layer body แล้วก็แขนนะครับ แขนข้างซ้ายข้างขวา left ซ้าย right ขวา body แล้วเราก็ double click ตรงนี้นะครับ ตรงที่มันเป็น ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้นะครับ double click เข้าไป อันนี้จะเป็นแบบที่ผมเคยทำไว้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็กด จากนั้นก็กดสีเสื้อ เอาเฉพาะสีเสื้อตรงนี้ก่อนนะครับ เอาเฉพาะพื้นเสื้อแล้วก่อนกด Copy นะครับ Ctrl C แล้วก็มา Ctrl V ที่ใน Photoshop นะครับ นี่แล้วก็ยืดให้มันเต็มๆไป ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ กด save นะครับ กด save หน้านี้นะครับ อย่าไป save หน้านี้นะครับ กด save หน้านี้นะครับ ปึ๊บ กด save ไป สีเสื้อเราก็จะเปลี่ยนแล้ว ผมได้สีเสื้อแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอา โลโก้ ตรานี้มาวางนะครับ เอามาวางตรงที่เดิม เมื่อกี้ตำแหน่งนี้ ปึ๊บ ก็จะปิดอันนี้ไป แล้วก็เอา โลโก้ของผมเอง มันมีอยู่แล้วไม่เป็นไร วางใหม่นะครับ กด Ctrl V นะครับ Ctrl C Ctrl V จะกด Copy วางทั่วไปนะครับ ขยับลงมาอีกนิดนึง โอเค ให้ตรงกัน ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็กด Ctrl C กด Copy เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาที่ หน้า Photoshop เหมือนเดิม แล้วก็กด Ctrl V ผมแนะนำให้วางเป็นพิกเซลตรงนี้นะครับ มันจะทำงานง่ายนะครับ แล้วก็มันจะไม่หนักเครื่องด้วยนะครับ เสียงเหมือนผมจะเป็นหวัดเลยว่ะ เอา ปิดก่อน โอเค พอวางทั้งหมดแล้วก็กด save นะครับปึ๊บ กด save ไปแล้วก็มาดูหน้านี้ หน้าแรก ได้แล้ว จากนั้นเหลือแขนนะครับ เหลือแขนแล้วก็กด double click ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ตรงหน้า layer คลิกตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ เอาแขนมาวาง กด Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับ แล้วก็กดโอเคไป อ๋อ ผมไม่ได้กดก๊อป แขนสีดำมาด้วย ลืมกดแถบมาด้วย ไม่เป็นไร อันนี้ปิดไปก่อน แล้วก็กด Ctrl C Ctrl V เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วก็กดเซฟเหมือนเดิมนะครับ ปึ๊บ ก็วางดูก่อน เห็นไหม ได้แขน ได้ขีบสีดำแล้วนะครับ แล้วก็กด ซูมเข้าไปดูนะครับ กดซูมเข้าไปดู ตรงนี้ผมเห็นว่า แถบสีดำตรงนี้มันไม่ตรงกับตะเข็บเย็บนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงแถบสีดำให้มันตรงกับตะเข็บเย็บ ก็ กดมาหน้าที่เป็นแขนเหมือนเดิมนะครับ กด Ctrl T เลือก layer ที่เป็นสีดำนะครับ ดึงขึ้นมา ปึ๊บ ประมาณนี้ แล้วก็กด save ใหม่ แล้วก็กลับไปดูนะครับ อุ้ย เกินมาเยอะเลย ลดลงอีก แล้วก็กด save นะครับ ปึ๊บ ถึงเส้นได้เย็บแล้ว ถ้าจะให้สวยต้องพอดี ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะครับ ได้1แขนแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็อีกแขนหนึ่งนะครับ อีกแขนหนึ่งเราจะ กดจาก Ai ก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดจาก จะดึงมาจากแขนตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ ดึงมาจากตัวนี้ก็ได้ แขนเดิมที่เราเคยวางครับ แล้วก็อันนี้ผมจะดึงมาจากตัวเดิมนะครับ แล้วก็กดเซฟไป โอเค ได้แขนที่2แล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะขึ้นเยอะไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ดึงมันลงมาหน่อยนะครับ แล้วก็กดเซฟ แล้วก็กดเซฟ โอเค จะประมาณนี้นะครับ โอเค ด้านหน้า เสร็จแล้วนะครับ ด้านหน้าเสร็จแล้วแต่เหลือสีคอ สีคอถ้าเราอยากเปลี่ยนสีเสื้อนะครับ ถ้าเราอยากเปลี่ยนสีคอเสื้อเราก็มาคลิกตรงที่เป็น layer path ตรงนี้นะครับ มันจะบางทีถ้าเรามันก็จะเปิดปิดได้ มาเลือกตรง color ตรงนี้นะครับปึ๊บ ดับเบิลคลิกตรงช่องเล็กๆเหมือนกันนะครับ ปึ๊บแล้วเราก็เลือกสีที่เราต้องการ ปึ๊บ เอาสีอะไร เอาสีดำหรือสีขาว เอาสีดำเท่กว่านะครับนี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วด้านหน้านะครับเหลือด้านหลังนะครับทีนี้ เหลือด้านหลังอันนี้เราก็กด เสร็จแล้วเราก็กดย่อเข้าไป เหลือด้านหลัง เราก็จะคลิก Copy อันนี้มานะครับ Copy part ด้านหลังมา แล้วก็ มาเลือกที่เป็น Body นะครับเป็น layer ด้านหลังนะครับ มันจะเป็น layer back อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็อีกชั้นหนึ่งตรงนี้ ก็มาคลิก double click เหมือนกัน โอเค แล้วก็ เบอร์ตรงนี้ เบอร์ตรงนี้ใช่ไหมสมมุติว่า ผมอยากเปลี่ยน ผมอยากเปลี่ยนให้เป็นชื่อผม นี่ เอาฟอนต์อะไรดี เอาฟอนต์ที่แบบ เอาฟอนต์นี้ เอาเป็นสี แดง เอาเป็นสีแดง สีแดงก็ได้ ปึ๊บ แล้วก็เบอร์ เอา แล้วก็เบอร์ สมมติว่าเอาเลข2ตัวสมมติว่าเบอร์10นี่ หน้าเป้าหน้าเป้า แบบนี้นะครับ แล้วก็กด คลิกทั้งหมดแล้วก็กด Copy ไปนะครับ มันจะไม่สบายเลย แล้วก็กดวางเหมือนกันนะครับ ฟึบ แล้วก็กด save ฟึบ แล้วก็กลับไปดู นี่มันต่ำไปนะครับ ถ้ามันต่ำไปเราก็ยกขึ้น ถ้ามันใหญ่ไปเราก็กด Ctrl T แล้วก็ย่อลงนะครับ ปึ๊บ เมื่อกี้มันใหญ่ไป กลับมาดู โอเค สมมุติว่าเอาคร่าวๆประมาณนี้ สมมุติว่าคร่าวๆ จริงๆ ถ้าตัวหนังสือสีดำ สวยไหม โอเค มาดูแขนนะครับทีนี้ มาดู layer แขน layer แขนก็จะเป็นเหมือน pattern ด้านหน้าเลยนะครับ ก็จะเป็นแขนซ้ายขวาเหมือนกัน ทีนี้แขนผม ง่ายง่ายที่สุดคือผมจะดึงจาก ตัวที่เป็นข้างหน้านะ เพราะผมยังไม่ปิด ผมก็ดึงแล้วก็ผมก็จะกด ดึงมาแล้วก็กด save เลย พอดีผมขี้เกียจเปิดหลายหน้านะครับ ก็กด นี่ก็ ดึงมาเลย ย้ายมันมา แล้วก็กด save โอเค แล้วก็คอ มาดูคอนะครับ ก็จะเป็นคอ collar เหมือนกันนะครับ double click เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ การ ออกแบบเสื้อกีฬาแล้วก็ลง Mock up นะครับ สมมุติว่า แล้วก็ขั้นตอนการไปพิมพ์เราก็จะ ขั้นตอนการพิมพ์ลง การนำไปพิมพ์เราก็จะทำลงใน pattern อีกทีหนึ่งนะครับ ชึบ กด save กดกรุ๊ป อันนี้จะเป็น pattern เสื้ออีกแล้วนะครับ นี่ แล้วก็ die cut ออกมา ก็เพิ่มเส้นสีดำหน่อย เวลาที่ ตัดก็จะได้เห็นเป็นเส้นนะครับ ชุบ เวลาพิมพ์เราก็จะพิมพ์ประมาณนี้นะครับ ส่วนแขน เราก็กดตัดเหมือนกัน ตัดเอาแค่แขนเหมือนกัน อันนี้แค่ไม่มันจะไม่เปลืองกระดาษเฉยๆนะ ผมทำแบบนี้ ทำไมไม่ได้ อ๋อ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ พิมพ์เสื้อการออกแบบเสื้อกีฬานะครับ ไปไว้ข้างหลัง ก็ ไม่ ชึบ นี่นะครับ แขนนี้ก็ทำเหมือนกัน แขนเดียวกันถ้ามันไม่มีโลโก้อะไรเปลี่ยนเราก็ ใช้เหมือนกันได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เซฟไฟล์สั่งปริ้นได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับการออกแบบเสื้อกีฬานะครับ ใครที่ ยังสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ส่วน ตรงซื้อ Mock up ก็ นี่เลยนะครับ ตามลิงก์ที่ผมให้เลย Mock up นี้สมมุติว่าซื้อ Mock up นี้ใช่ไหม Mock up นี้ก็ประมาณ 14 เหรียญนะครับ แล้วเราค่อย เห็นนะ การทำ Mock up คือมันทำให้ดูสมจริงนะครับ มีรอยเย็บ มีตะเข็บผ้า มีอะไรนะครับ แล้วเราก็ไปหาด้านหลังของ หาซื้อตัวที่มันมีหน้าหลังด้วยยิ่งดีนะครับ สมมติว่าอันนี้เป็นคอบี เนี่ย มันก็จะมีทั้ง ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็จะมีหลายแบบนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดู เข้าไปคลิกดูได้นะครับ ตามลิงก์ที่ผมให้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ